ด้วยประสบการณ์ด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมามากกว่า 40 ปี ป.เจริญฟาร์ม คือหนึ่งในผู้ประกอบกิจการผลิตและส่งออกพันธุ์ปลานิลและปลาทับทิมรายใหญ่ของประเทศไทย ซึ่งเป็นที่ยอมรับจากเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ผ่านการรับรองมาตรฐานฟาร์มการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี หรือ GAP จากกรมประมง ป.เจริญฟาร์มตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด 1,000 ไร่ในจังหวัดฉะเชิงเทราใกล้กับระบบขนส่งขนาดใหญ่ ทั้งทางหลวงไฮเวย์ สนามบินสุวรรณภูมิ และท่าเรือแหลมฉบัง ทำให้สะดวกต่อการขนส่งพันธุ์ปลาไปถึงมือลูกค้า ลักษณะเด่นของพันธุ์ปลาที่ป.เจริญฟาร์มผลิตได้คือ มีอัตราการเจริญเติบโตที่รวดเร็ว มีรูปทรงสวยงาม ให้เนื้อมาก มีความต้านทานต่อโรคสูง และทนต่อสภาพแวดล้อม ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่เราให้ความสำคัญ เพื่อทำให้มั่นใจได้ว่า ลูกค้าของเราจะได้รับพันธุ์ปลาที่มีคุณภาพสูงสุด อันจะนำไปสู่การสร้างผลผลิตที่ดีต่อไป ด้วยเหตุนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมา ป.เจริญฟาร์มได้พัฒนาสายพันธุ์ปลาและระบบการผลิต ร่วมกับนักวิจัย และหน่วยงานชั้นนำต่างๆ อย่างต่อเนื่อง พ่อแม่พันธุ์รุ่นปู่ย่าจะถูกคัดสรรอย่างพิถีพิถันตามกระบวนการจัดการที่เข้มงวด โดยทำงานร่วมกับหน่วยงานของกรมประมง ศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำปทุมธานี เพื่อผลิตพ่อแม่พันธุ์ที่มีคุณภาพสูงสุด โดยการนำเทคโนโลยี RFID เข้ามาช่วยในการฝังไมโครชิปเพื่อเก็บข้อมูลการเจริญเติบโต ความต้านทานโรค รูปทรงและสีสัน ซึ่งจะถูกนำมาใช้ในการตัดสินคัดเลือกสายพันธุ์ปลาตามลักษณะที่ตลาดต้องการต่อไป พ่อแม่พันธุ์ทุกตัวจะถูกฉีดวัคซีนป้องกันโรคสเตปโตคอคโคซิส 2 ครั้งในวัยเล็ก และ booster ซ้ำก่อนใช้งาน ซึ่งเป็นโครงการวิจัยร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จนได้รับรางวัลงานวิจัยดีเด่น สุขภาพและความสมบูรณ์พันธุ์จะถูกตรวจสอบทุกสัปดาห์เพื่อความพร้อมในการผลิตลูกพันธุ์ที่มีคุณภาพ ฟาร์มพ่อแม่พันธุ์ถูกสร้างมาด้วยความเข้าใจในพฤติกรรมทางธรรมชาติของปลานิลและปลาทับทิม เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการวางไข่ มีสัดส่วนของบ่อเก็บน้ำขนาดใหญ่ รวมถึงการใช้จุลินทรีย์ที่คัดสรรแล้วในการบำบัดน้ำทำให้น้ำอยู่ในสภาพที่ดีตลอดเวลา ไข่ที่ได้รับการผสมแล้วจะถูกนำเข้าสู่โรงเพาะฟักด้วยระบบหมุนเวียนน้ำแบบปิด ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันโรคใดๆก็ตามที่อาจเข้ามาติดไข่และปลาวัยอ่อนได้ ผ่านการติดตามข้อมูลตลอด 24 ชั่วโมง บ่ออนุบาลถูกออกแบบมาให้มีระบบโครงสร้างของกระชังขนาดใหญ่เพื่อรองรับการผลิตเป็นจำนวนมาก รวมถึงทำให้ง่ายต่อการทำงานและตรวจสอบของเจ้าหน้าที่การผลิต โดยมีการนำเทคโนโลยีการเคลื่อนย้ายพันธุ์ปลาแบบฟิชปั๊มเข้ามาใช้เพื่อลดความบอบช้ำที่อาจเกิดขึ้น ปลาที่ได้ขนาดและผ่านการตรวจสอบแล้วจะถูกเคลื่อนย้ายมายังบ่อคัดขนาด ผ่านเครื่องมือคัดขนาดอัตโนมัติ ซึ่งจะคัดขนาดปลาโดยไม่ทำให้ปลาบอบช้ำ ที่ sales office จะทำการนับและบรรจุภัณฑ์ปลาเพื่อนำส่งลูกค้า โดยการขนส่ง 2 รูปแบบคือ การขนส่งในรถปรับอากาศช่วยควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ เพื่อรักษาคุณภาพของพันธุ์ปลาจนถึงฟาร์มลูกค้า และการขนส่งทางเครื่องบินโดยใส่กล่องโฟม โดยพันธุ์ปลาจะถูกตรวจสอบคัดกรองโรคผ่านห้องแลบที่ได้มาตรฐานของเรา และประเมินก่อนจำหน่ายทุกครั้ง เพื่อให้มั่นใจได้ว่าปลาที่ขายให้เกษตรกรนั้นมีความสมบูรณ์ แข็งแรง พร้อมที่จะนำไปเลี้ยงต่อไป นอกจากนี้ทางฟาร์มยังให้คำปรึกษาเรื่องการเลี้ยง โรค และการจัดการต่างๆ โดยพนักงานของเราจะลงพื้นที่ไปถึงฟาร์มของลูกค้าโดยตรง และยังได้จัดตั้งศูนย์ส่งเสริมช่วยเหลือการเพาะเลี้ยงปลานิลและปลาทับทิมให้แก่เกษตรกร วางแผนจัดการรูปแบบการเลี้ยงที่เหมาะสม ความเชี่ยวชาญ ความพิถีพิถัน และความใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอน ทำให้ป.เจริญฟาร์มได้รับการยอมรับจากเกษตรกร และเป็นที่สนใจศึกษาดูงานด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจากหน่วยงานชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ ปัจจุบันเราได้ทำการส่งออกพันธุ์ปลาไปแล้วยังหลายประเทศทั่วโลก เช่น ลาว เวียดนาม เมียนมา มาเลเซีย บังคลาเทศ คาซัคสถาน ปากีสถาน คูเวต กาตาร์ และไนจีเรียเป็นต้น และเรายังคงเดินหน้าพัฒนาสายพันธุ์ปลาที่มีความโดดเด่นในด้านต่างๆ ควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อนำไปสู่ผลผลิตที่ดีของเกษตรกรต่อไป ป.เจริญฟาร์ม เราเชี่ยวชาญด้านสัตว์น้ำ